อุ้ย อุ้ย movement มันเยอะเนาะ
แย่แล้ว
เออฉันไม่มี
ไม่ดีแล้ว
ฉันไม่มี tele ulti ก็ไม่มี
เฮ้ยสวยอยู่
เออได้
ก็โดนพี่ไปดิน้อง
อุ้ยได้ได้ได้ถอยถอย
ก็โดนพี่ไปดิ
แมงมุมเออ
ก็โดนพี่ไปดิ
แจ๊บแมวอัพอะไรก่อนอะสาม
อืมอืมอัพสามก่อน
มา มาถึงกูจะออกไอ้นี่แล้วเวอร์แอตลาสลืมว่าไม่ได้เล่นตับ แล้วกูซื้อ Control Ward มาก่อนไปเออเลิศเป๊ะมาก ปักตรงไหนดีวะปักฝั่งนี้ดีวะ
ฮะซื้อ control ward มาทำไม
นั่นน่ะสิก็ชินกับการเล่นซับไง ซื้อแล้วเดินออกมาแล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ้าทำไมไม่ซื้อยา ไม่ชอบเลยอ่ะหลุดมากลางแล้ว กูเครียดกูกดดันแล้วมันในแรงไงเคยเห็นไหม Vex แพ้อาลีอ่ะทุกคนจะได้เห็นนะคะ
ข้ามไม่ได้เว้ย <chuckles> เออ
เอออย่าให้มันโกงไปมากกว่านี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวลองใหม่กำแพงมันหนาไปจริงเฮ้ยข้ามไม่ได้จริงว่ะติด
เอา
ข้ามได้นะแหลมเลยอะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงเลยนะเป็นรีซินเลยอะ
บน บนเจอใครกาเลนเหรอ
ใช่การเล่น
โอ้กูเตี่ยมินเนี่ยนหมดค่ะกูได้ตัวเดียวทุเรศเน้นอะไรหนึ่งสองหรือหนึ่งสามอะ
หนึ่งหนึ่งสามดิถ้าโดนหนักๆก็หนึ่งสองก็ได้
เพราะว่าเจ็บจังอุ้ยอุ้ยล่างได้โอเคฝากแบกด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้า
เฮ้ย <coughs>
โอ้ยกูโดนแก้วอร์ดสมั้งต้องโป๊กมันคืนแล้วไหม
เอ้ย
น่า skill ไม่โดนอะ
โดนโดนเข้าไปในป้อมมันเลยพลาดเลย
โอ้ยน่ะ skill ไม่โดนอะถ้า skill โดนมันน่าจะตายเฮ้ยไม่โดนอุ้ยทำไมแฟดพร้อมกันได้เป๊ะขนาดนั้นป่ามันตัวอะไรวะวิโก้โอเคอาลีไปอาลีไปอาลีไประวัง
เล่นแฟดไปแล้วเพื่อน
อาลีไปอาลีไป แต่อาลีแฟดไปแล้ว
เฮ้ย ตันมันเพื่อนสวย
ว้าย
อุ้ย
กำลังถอยเลยเมื่อกี้ ไปดึงมาใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ออกไลลูเดนหรือว่ามาลิกแนน
ดูเด่นดิ
โอเค ฉันไปวอร์ดมังกรให้นะ เพราะฉันว่าง อุ๊ย เฮ้ย อะไรของมึงนี่อาลิ
ว้ายกาเลนขอโทษทีน้องมาได้บ้านพี่พี่ก็ยกเลยอะดิ
ดีละ เอาให้เกิดนะ
<chuckles>
หลังๆมันนี่หลุดจังเลยอะหลุดมากลางเนี่ย อาลีหายอาลีหายอาลีหาย
มาดงมาได้บ้านพี่อะพี่ก็ยกในป้อมเลยอะ ก็โดนซีซีไปดิ
เฮ้ย มีอันติ ระวังนะเยอะ โอ้ลุงเงี้ยวโซลกะไปกลางดีกว่า อุ้ยมูฟเมนต์มันเยอะเนาะ
แย่ละ
เออฉันไม่มี
ไม่ดีละ
ฉันไม่มีเทเล อันติก็ไม่มี
เฮ้ยสวยอยู่
เออได้
ก็โดนพี่ไปดิน้อง
อุ้ยได้ได้ได้ถอยถอย
ก็โดนพี่ไปดิ
แมงมุมเออ
ก็โดนพี่ไปดิ ก็โดนพี่ไปดิน้อง
หายนะจะล่างหาย เอ้ยกลางหาย
จ้า
กำลังวิ่งไปช่วยเลยอะ
มันแรงจริงว่ะตัวเนี้ย มันแรงมากเลยอะ
แรงดิแรงมาก น่ะมันหลบได้หมดเลยอะอาลีอะ แม้ฉันบอกละ
เอานะ skill สามวิธีใช้ง่ายๆคือต้องคุมมันทั้งวงอะอย่าไปใช้โดนปลายหรือโดนอะไรอะ ครอบไปทั้งตัวเลยอะเอออย่างนั้นแหละถูกต้องนั่นแหละ
อะดูดิ
แบบนั้นแหละเมื่อกี้นะถูกแล้ว
อู้ยเยอะเยอะเหลือเกิน ถอยสิถอยถอยถอยไม่ได้ไม่ได้ โอ้ โอ้ย เอ้ย โถเอ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษอืมมันได้สิ่งล่างเลยอะ โห ไหลยาวเลย ขอโทษขอโทษนี่ขอโทษจริง ไม่น่าไปตายเลยอะ เห็นมันไปบวกกับแมงมุมอยู่ไงไม่คิดว่ามันจะย้อนกลับมาทางนี้ โอ้โหเยอะจัด
มาดิหนู
เยอะนะเยอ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 ะกำลังไปช่วย เอาไหมนะ
เอาดิ เฮ้ยเยอะๆไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่านะ เฮ้ยเกือบโดนชาม มันเยอะเกินมันเยอะเกิน
คือรักก็ทิ้งล่าง
เห็นการเลนป่ะเมื่อกี้
ไม่ทันได้ดูอะดีมัววิ่งตามอาลี
โอ้โหเลือดไม่ลดอะเลือดเขาไม่ลดอะการเลนแม่งตายอะ
คือเลนล่างไม่ไหวอีรักไปทั่วเลยนะเมื่อกี้ก็มากลางไปบนอีกเนี่ย โอ้ยไม่ถึง จะไม่มีอันติ ไป เออ
เฮ้ยระวังระวัง
ไว้ไว้ไว้ถอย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 
เยอะนะใครเทเลมา
ใครอาลี กูก็ skill มั่วเลยไม่โดนอะไรใครเลย เลยเลยเอาเลยอืม
ก็ตายไปดีน้องไม่ต้องเล่นอะ
ว้า คือ เหมือนตัวล่อตีนฉันนะเฮ้ยฉันไปล่างนะ คือกูไปล่างกูก็โดนเคทลินฆ่าคอยดูนะ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยระวังนะนะเจ็บนะนะ ออกมาเร็ว ก็ยกไปดิน้อง ป้าบป้าบป้าบ
บวก ทำไมมันดูแบบเล่นง่ายจังเลยตัวนั้นอะ
มันคือริเวน
แล้วตอนใช้ skill ทำยังไงให้มันสไลด์ก็คลิกงี้เหรอ
มันก็กดเดินแค่นั้นแหละเหมือนคาริต้า มันเป็นริเวนผสมคาริต้าอีตัวเนี้ย
โอเคเข้าใจ
ถอยมาเพื่อนโอ้
ฉันกำลังไปช่วยฉันกำลังไปช่วย
my god
บวกไหมบวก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 
นี่คือ
อือ อุ้ย
อุ๊ย ถ้าโดนนะ
ตีเพื่อนไม่ตายก็ดีละ
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ตัวมันโกงอ่ะมันก็ควรโดนไหมล่ะ ดูสินะเอา น่ะ
อืม มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่แค่มันแบบมันถึกเฉย ๆ ดูดิเลือดไม่ลดเลย
มันเหมือนเซตไหม
<chuckles> ไม่เหมือน มันเหมือน Riven กับ Kalista Kalista ตีแล้วกระโดด ไอ้นี่สกิลแล้วกระโดด ถ้ามีตัวไล่มันหรือไล่คนอื่นอะ Mobility มันจะเยอะ
ว้าย ว้าย โอ้โหไม่ตายไปอีกนิดเดียว โอ้โหมันไม่ตายเมื่อกี้ตัวละติดตัวละติด มันน่าจะขึ้นไป ข้างบนกันเดี๋ยวกำลังไปช่วย อุ้ยเยอะมาก
เฮ้ย รักแฟดล็อกเลยเหรอหนู ก็เอาไปหนึ่งอันติ อุ้ยเยอะ
อุ้ยไม่โดน
เฮ้ย ออกได้ไหม ออกได้ไหม อยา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  โหเยอะเกินอ่ะอันเนี้ย
เออ
แต่รักแฟด
อันติไม่โดนอ่ะอุตส่าห์รีบไป
ระวังนะ Viego อยู่ ไปแล้ว ไปแล้ว Viego ไปแล้ว เฟียมัน เฟียมัน สวน สวน สวน
อุ้ยเกือบตายเชี่ย แรงเกินวีโก้อะ ไม่เล่นกับมึงละ เออเออใครสะทำดีว่ะใครสะเล่นดีว่ะ ไม่ทันได้อันติเลย คืออิรักก็เดินทั่วเลยแต่เคสลินก็คือไม่เดินเลยเหมือนกันฝั่งมันอะ
ก็คาป้อมไปดิน้อง
คือโหดเลยใช่ไหม
ถือโหดมาก ตัวมันโหดมากนะ มันไม่ได้กากเลยนะ ที่คนนู้นคนนี้บอกกากไม่จริง ผมเถียงขาดใจไม่จริง ตัวแม่งโคตรโกง
ก็
ดูโล่ดิเนี่ย ดูโล่ดิเนี่ย ดูโล่มัน โอ้โห อย่างนี้เยอะนะเนี่ย เลือดเยอะ ห้าร้อยอะเยอะปะล่ะ
ก็ดูจาก skill มันก็ไม่น่ากากนะตัวมัน
โล่ห้าร้อยเยอะไหมอะ
เยอะ
สำหรับ support อะ เออ นั่นแหละ
อะครับจะมีโล่ห้าร้อยนะนู่นน่ะ late game
และ และเป็นโล่ที่มี damage สามร้อยหน่วยอะ
แต่มันไอ้นี่ไม่ใช่หรอถ้า อะไรวะถ้าโดน damage ตอนตั้งโล่อะมันจะแรงหรือเปล่าใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
มันจะทุบพื้นแรงมาก
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ดูสินะเอา อืม
การเล่นจะออกเจาะโล่อะ
เอาป้อมเลยงั้นนะ
หาป้อมได้นะเนี่ย
เออ
ผมถึกอะครับผมแทงให้อะมาดิเฮ้ยออกไปออกไปออกไป
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ถอยไปว้าย
โอ้โดนชามว่ะ ป้อมอีกนิดเดียวจะพังแล้ว
อืม
เฮ้ยสับไม่โดน
เอา
อืม
โอ้ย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  เออได้ไหมอู้ยนิดเดียว
ป้อมเนี่ยจะพังตีป้อมให้พังดิ นั่นแหละสวย นั่นแหละจบแล้วแค่นั้นเลย นั่นแหละ
ว้าย ช่วยด้วย แอปเหยียบกับดักสิ
ทนได้นะเนี่ย ก็น็อกอัพไปดิน้อง
เอออิส อุ้มเลยอะ
หูยมันกระดึบหนีอ่ะ
ว้ายว้ายเออเออได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ใครอีกคนหนึ่งอ๋ออาริโอเค กูก็ burst ใครไม่ตายเลยกูตัว burst จริงไหมเนี่ย มันฮิวตามอะไรตาม damage ทั้งหมดใช่ไหม
damage เลย เป็น passive ulti มีเจาะเกราะกับดูดเลือดอะ แพนเทออนมีแค่เจาะเกราะแต่อีนี่มีดูดเลือดของความเสียหายด้วยโกงมาก
โหดว่ะ เลือดตั้งสามพันเนี่ย ก็คือออกเลือดด้วยเหรอ
พี่ไม่มีเกราะเลยนะคือไม่มีเกราะเลยออกแต่เลือดกับโจมตีตัวเนี้ย ไม่ใช่ตัวแท้งเป็นตัวแบบ fighter แบบ เหมือนเซตอะเออเหมือนเซตอะ เพราะฉะนั้นออกเกาะนั้นอะคุ้มมากเลยไอ้เกาะที่มันอะไรนะยิ่งเลือดลดยิ่งพลังโจมตีเพิ่มอะนั่นแหละ
เดี๋ยวกูเวลน้อยกว่าล่างได้ไงอ่ะ บาดมากไปฟาร์มก่อน เฮ้ยอาริมาระวัง นี่เล่นกีตาร์แล้วเนี่ยทำไมเล่นเป็น
ตาที่สอง
อ่ะ มันก็เกินไป
ใช่ ตัวมันเล่นง่ายอยู่
คือ
skill แล้วตีเนี่ย
ตาที่สองมึงก็มาฝึกในแรงเลย
ดูดิเนี่ยเนี่ย เนี่ยการเล่นตายละ มัน easy มากเลยตัวมันเล่นไม่ได้ยากเลยเนี่ยตัวมันเล่นง่ายมาก
อืม
คือเล่นครั้งแรกก็แบบติดใจเลยอะแบบโอ้ยตัวแม่งโกงมาก
ไปแล้วกูไปแล้ว เอา
ไม่นะอุ้ยสวย
โอ้โหตายเลยอ่ะ
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไรคุ้ม
โอ้โหแรงจังอะไอ้ไคซ่า
หนึ่งแรกสอง
skill หนึ่งตายเลย แรงมาก เฮ้ย
ระวังนะ
โอ้ยป้อมยิง มันเข้าไปลึกเกินนะป้อมยิง Ambessa นี่ skill หนึ่งมันใช้ได้สองครั้งใช่ไหม
ถ้าใช้โดรนจะใช้ได้สองครั้ง
อ่าก็คือปาดเป็นรูปพัดทีหนึ่งกับฟาดใช่ไหมฟาดเป็นเส้นตรง
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ตอนฟาดอะ ตอนฟาดแรงมาก
อ่ารอบสองแรงกว่ารอบแรกใช่ไหม
ใช่รอบสองแรงกว่าแรงกว่าเยอะ มันถึงแบบแคบไง
ว้าว
ไปไม่ได้อะ ไม่อยากเสียเทเลเลยต้องให้คนอื่นไป ลงมาล่างแล้วอะ โอ้โหเสียบ้านเลย
เป็นไรเพื่อนเพื่อนไปแล้วเราเอามังกรดีกว่า
เฮ้ยโดนอะฮัลโหลแย่แล้ว
ใจเย็น ไปไม่ทันนะ
โอ้โหพลาดเลยโดนแฟงจะมาโซนก่อนไง
ไปไม่ทันอ่ะ
เนี่ยแล้วไปตามเคสลินกันน่ะแล้วไม่ได้เนี่ยเสียมังกรแล้วจะไปโซนให้ก่อนจะไปบอร์ดตรงล่างเมื่อกี้โดนดักเฉยเลยจบเลย
โอ้ย เฮดลินก็ดันป้อมอย่างเดียวเลย
อืมโดนแคทลินมันล่อปล่อยมันดันไปก็ได้ที่จริงอะออบเจกต์ดีกว่าโถไม่น่าไปเลย
มังกรตัวที่สามด้วย โอ้แฟดเลยอะอาเลียตกตาย เออเลิศ กูไม่ไปไม่ไปไม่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 
มีวอร์ดไหมอะ
เออ คือ คือกูตาย ทั้งทั้งที่เอดีเกิดมากแต่มันเอากู เออเนี่ยอะอย่างเงี้ยจะหนียังไง Ambessa แม่งสไลด์ตามบึดบึดบึด
หนีไม่ได้ไงยอมรับความตายซะ <chuckles>
<laughs> แล้ว skill มัน cooldown ไวไหม
ไม่ไหวนะมันต้องออกของลด cooldown อันนี้ก็เพิ่งจะไวเนี่ย
อ๋อ
ยังรู้สึกว่านานอยู่เลย
ไม่เห็นใช้ skill ตลอด
ก็มันใช้ได้สองครั้งไง
ให้ให้ tele ไปไหม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยจะเอ้ย
ไปละถอยดีกว่าเฮ้ย
คือ ไว้ไว้ไว้กลับก่อนครับ ไม่มีใครกลับเลย
ป้อมกันละ
เอาป้อมไหม
ป้อมดิมีบารอนนะ
inhibitor ยังไม่แตกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยโดนโดนชาม
ทิปละ เฮ้ย ถอยมา ถอยมา
แล้วทำไมกู skill ไม่โดนมันเลยวะ
เดี๋ยว Viego ไหล
เออ ฉันเวลน้อยไม่พอ Dark Harvest น้อยน้อยไปหมดของมีสองชิ้นเองอะโอเลตมาก ไม่ได้ kill ด้วย คือหลุดมากลางทีไรนี่แบบภาระเลยอะแต่
ตายนิดเดียวเอง เฮ้ย เพื่อน ก็ยกมันไปเลยดิน้อง
ได้ไหมได้ไหมเออ โอเค
เนี่ย ทำไมอะ <chuckles> โคตรชอบ อัลติ มันเลย อัลติ แม่งแบบ <chuckles> คือแบบต้านซีซี
มันเหมือนโยเนะแต่มันแคบเนาะ
แล้วก็ ฮะ
มันเหมือนโยเนะแต่มันแคบกว่าใช่ไหม
มันแคบ มันแคบ แต่มันต้าน ซี ซี ด้วยนะ
มันเอาแค่ตัวสุดท้ายไปใช่ไหม
ใช่ ๆ
ถ้าสมมติ สมมติ ulti ไม่โดนใคร
อุ๊ยโอ้โฮกลับกลางนิดเดียวเอง
ก็ไม่ไป
ก็ไม่ไปเลย ยืนอยู่กับที่เคยแล้ว ยืนเอ๋อเลยอะ
เออ
ยืนงงเลยอะ เฮ้ย ไม่มี Tele ลืมไปไม่น่ากลับเลย โอ้โฮ พลาดเลย กลับทำไมวะเนี่ย
ว้ายขอบคุณมากค่ะ แมงมุมแรงจริง
ไม่ ช่วย Kai'Sa ด้วย อุ๊ย Kai'Sa สวย อัลติ สวย โอ้โฮ Kai'Sa อัลติ สวยมาก เอาล่ะ Caitlyn เรามาคุยกัน หนึ่ง หนึ่ง ดีกว่า เรามาคุยกันแบบตัวต่อตัวดีกว่า
เน้นดันป้อมเลยนะ อย่างน้อยก็ให้แตกป้อมเนี่ยรำคาญ โอ้ยไม่ได้ โดนด้วยว่ะ
ก็มานี่สิน้อง พี่ก็เกี่ยวหน้า เกี่ยวทุกอย่าง
อืม
<chuckles> อุ๊ย ตายหมดเลยเหรอ <chuckles> ทีมมัน
เออ หมุนเหมือนไซรัสเลยอะ ตีแล้วหมุนแวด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 โดยรวมถือว่าดีใช่ไหมกูว่าโดน nerf
ดีมาก
พรุ่งนี้โดน nerf
โดนอยู่แล้ว
เหมือนใครนะตัวอะไรนะมาใหม่ๆอ่ะโดน nerf กลาง patch เลยอะ
เออ
เพิ่งปรับมาเพิ่งปรับมายังได้แบบไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์อะ
Smolder เปล่า?
ไม่ใช่มันมีซามิล่ามั้งเหมือนจะซามิล่า
เหรอ เออ Samira Samira ใช่
โดน nerf กลาง patch เลยอะ
มันโกงเกิน ดูดเลือดอะ
เออเฮ้ยมันไม่มาว่ะโอ้เอ้ยเอาลูกเอาเอามังกรเอาลูกเอาอีลิท ping เยอะแต่มันยังเล่นได้ยังงงปะคำถามคือฉันออกเจาะเวทมาทำไมในเมื่อฝั่งตรงข้ามไม่มีใครออก
ไม่
โอ้ย
ไฟท์พาตายอีกแล้ว
ไปดึงมาฆ่ากูอีไป
ทำไมเล่าเพื่อน พอเลย ๆ อย่าไปตายเลย
ไม่เป็นไรให้มันไอ้นี่ไปมันแบกโหดูอีลิทเห็นปะ
อืม
ก็โดนใส่ไอ้นั่นตายไปเลยอะอ่ะสรุปใครสะเกิด โอ้โหแฟดเลยอะ
ก็ knock up ไปดิน้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออหายไปเลย
<chuckles> เล่นกี่ทีก็ชอบนะอันติมันอะ <chuckles>
เออมันนาน
แบบจับทุ่มเลยอะจับแบบงัดอะเออการเล่นต้นเกมโดนอย่างงี้แหละการเล่นอะโดนอย่างงี้เลยไดเข้ามาในป้อมอะจับยกให้ป้อมยิงอะ
นานไหม
<chuckles> แม่งอย่างหา
เหมือน ulti cooldown
ได้เหรอยกเลย
cooldown ไม่นานด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ulti อะถือว่าไวนะเนี่ย จะได้กันเนี่ยแป๊บเดียวอีกประมาณสามสิบวิ
เว็บบน
ใช่เห็นไหมสามสิบวิ โอ้ โอ้ย ปากต่อด้วย โอ้ ใครสาแรงว่ะ
โก้ ไฟฟ้าแรงมากเลย
แรงไหมแรงเนาะ
แรงมาก
อุ๊ยอีนี่ก็แรง
โอ้ย
เออ ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด
โอ้โหไม่ได้อะมันนิดเดียวเองโล่จะมาอยู่แล้ว
อื ม
วีโก้มันแรงด้วยแหละ
ต้องออกดูดเลือดอีกไหม
เจลินมันก็แรง
ก็มีแล้วนี่มันมีทั้งสองชิ้นเนี่ย
มีแล้วมีแล้ว
ที่นี่ดูดเลือดอยู่ไหมอีคลิปไม่
นี่หรือออกเดนแดนดีวะไม่เอาเดนแดนดีกว่า
อ๋อได้โล
ก่อเกิดไม่น่าเวิร์กมีเคสลินไงแต่โดนวางแท็บ
เออเออไม่ได้ไม่ได้
เดนแดนแล้วกัน
ก็เกิดดักง่ายจัดเลยอะ
เออดักง่ายจริงเคสลินอะ
คือของกูเท่ารัก แค่นั้นแหละ
โหเสียดายโล่เมื่อกี้แบบ ศูนย์จุดห้า วิอะแบบเสี้ยววิอะถ้ามีโล่เมื่อกี้นะไม่ตายเลยนะสวนเลยแหละ ตัวมันไม่ได้ถึงขนาดเคซันเต้แต่ว่ามันแบบ แทงเลือดไง
แต่เห็นในคลิปฝรั่งเขามาสู้กันเคซันเต้ก็สู้มันไม่ได้นะ
หรอไม่เคยเจอเลย
เออ มันแรงกว่าเคซันเต้อีกอะ
เล่นมาตาที่สองไง
แบบออกของเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย
ตาแรก ตาแรกที่เล่นเจอโยลิก
สู้ได้ไหมน่าจะได้
สู้ได้ ก็ชนะ เอากาเลนไม่กลับจริงเหรอกาเลนเพื่อน กาเลนกลับไปยังวะน่ะ กาเลนโผล่ยังโผล่แล้วบอกด้วยไปเทไป เอาโผล่แล้ว
โอ้แล้วเอื้อ กูแฟดทำไมอ่ะ กูต กูตามไปตายว่ะโอ้ชีวิต ว่าใครสักเก่งว่ะ
อุตส่าห์เดือดมากตานี้
เก่งเก่งจริง
ไอ้นั่นน่ะปรับมาใหม่น่าออกมากเลยไอ้ยุนโทอะยาสุโอะโยเนะอะ
ยันเตาอะเหรอ
ใช่ยันเต่า ยันโต
เออ